ไหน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  แม่เจ้า แม่เจ้า เอาเห็ดหล่น เอาเห็ดหล่นแม่เจ้าลูกน้อย สวย เห็นไหมเราเดินไปพี่แมม เราได้กราบเห็ดกลางป่ากันจริง เดิน30 รอบพี่แมมเจอดอกหนึ่งอีก ป้าสวยมากอะพี่แมมไปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้ยสวยมากโอ้ยดูนี่ค่ะ ตาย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  พระเจ้าจอร์จ นี่ค่ะใหญ่มาก นี่ถ่ายรูปปิดค่ะสองคนแม่ลูก ยังใหญ่เลยค่ะ อีกดอก นี่ค่ะ <laughs> บริเวณเดียวกันค่ะ เต็มเลย และดอกเล็กๆอีกเยอะค่ะที่ใครไม่เก็บ สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ป่าอยู่ป่าอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาป่าเห็ดผึ้งหวานอีกแล้ว <laughs> เพิ่งมาถึงป่ากันค่ะ นี่ไก่ข้าวป่ามาแล้ว ข้ามาถึงป่าตั้งแต่เจอแล้วค่ะดอกหนึ่ง ดวงดีแต่เช้ามันๆนี่ก็จะให้ดูนะคะ วันนี้มาสองคนค่ะ เจอแล้วดอกหนึ่งเดี๋ยวก็จะให้ดู สวยๆค่ะ นี่จ้า เจอแล้วดอกแรกอะไรนะ ดอกแรกแหกมัน <laughs> แรกไม่เคยทุกนี่ค่ะ ดอกแรก กำลังสวยเลยค่ะ อ่อนๆลงมานิดเดียวค่ะ จากถนนเจอแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวข้าไปข้างใน ผีก็ข้าไปข้างในแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เจออีกหนึ่งดอกค่ะ อีกหนึ่งดอกค่ะ ข้างทาง <laughs> เดินหน้าเฮ็ดข้างทางนี่ก็อีกค่ะ นี่ค่ะ ทางในป่าทางเดินนะคะ เกิดข้างทางเฮ็ดอู้นี่อีกดอกนะคะ แต่ว่าดอกนี้มันยังแหลกเกินค่ะ นี่ค่ะ ไว้ก่อนอู้นี่ไงอีกดอกนึง นี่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  วันนี้มาฝนไม่ตกค่ะ แต่ว่าก็ใส่เสื้อฝนมาค่ะ วันนี้ไม่มีฝน พรุ่งนี้เอาฝนตก ไก่ก็เลยใส่ แต่ว่าวันนี้ก็เลยใส่เสื้อฝนมา นี่ค่ะ เก็บเห็ดข้างทางค่ะ เดี๋ยวไก่จะเก็บไปแล้วก็ <laughs> ตัดข้าวไปวันนี้พอฝนไม่ตก แต่ว่าไก่ไม่ได้ท้ายเลยค่ะ ไก่ยังไม่ได้เอาข้ากองมาค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ เก็บต่อค่ะ อีกหนึ่งดอกค่ะ อ่อนๆ นี่เพิ่งเกิดค่ะ ข้าวจั่วเลย สี่ดอกแล้วได้สี่ดอกแล้ว เดินมาชนครอบครัวนะคะอุ้ย ทากทาก แย่งกัน <laughs> แย่งทาก นี่ค่ะ มาเจอครอบครัวนะคะสี่ดอก นี่สี่ดอกสี่ดอก <laughs> น่ารักค่ะ นี่ค่ะ ครอบครัวทั้งเลยค่ะ พ่อแม่ลูก ไปค่ะหาต่อ ใกล้ๆกันอีกหนึ่งดอกค่ะ เกิดป่าดินค่ะตรงนี้ ไม่มีมอส อ้วนตุ๊บเลยค่ะ เดี๋ยวไก่จะให้ดูอันนี้นะคะ กลุ่มนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งหวานนะคะนี่ ดอกเล็กๆนี่ค่ะ ไอ้นั่นด้วยค่ะ ไอ้นู่นด้วย ไอ้นู่นด้วย แต่อันเนี้ยเห็ดพิษค่ะ <laughs> เห็ดพิษมาเฝ้าอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อันนั้นเห็ดผึ้งหวาน สองดอกค่ะ นี่ค่ะ เต็มเลยผึ้งหวาน แต่มันอยู่ข้างเห็ดพิษนี่ด้วยค่ะ รอบต้นไม้เลย นี่ค่ะ แกไม่เอาแต่ว่าแกกลัว นี่เห็ดพวกนี้กินแล้วตายนะคะนี่ เห็ดนี้กินแล้วตายค่ะ มันมาเฝ้าดีจังค่ะ องครักษ์เลยค่ะ ไว้นี่นะคะ <laughs> ไม่แน่ใจเห็นหัวส้มๆค่ะ ว่ามันไหม มันค่ะ เห็นหัวเหลืองๆ อ่อนๆค่ะ จ๊ะเอ๋ เอ๋บัวข้าวลุยอยู่ค่ะ อุ้ย มีลูกกัน นี่ค่ะ มีลูกติดอยู่กันค่ะ ที่จริงนี่ถ้ารออีกนิด <laughs> ไอ้ดอกนี่ย้ายได้ดอก ย้ายสองดอก แต่รอไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันบาน <laughs> เอาไปก่อนค่ะ อีกหนึ่งดอกค่ะ อาจจะไม่ค่อยเป็นกลุ่มเหมือนวันแรกนู่นค่ะ เพราะมาว่านวันอาทิตย์ วันนี้อันไก่มาวันจันทร์นะคะ แต่คลิปอันไก่ไม่รู้ละตัดเสร็จได้ลงวัน ได้ลงไหม มาว่านวันอาทิตย์อันก็ว่าคนเต็มป่าเลย พอดีเพื่อนไก่อันมาค่ะ พีๆก็มาเมื่อวาน ไก่อันไม่มาแล้ววันอาทิตย์ ก็ว่าคนเต็มป่าได้กันคนเต็มตะกร้า นี่ค่ะ ไก่วันนี้ไก่มา มาเล็มเหรอค่ะ วันนี้อันแดดดีแล้วค่ะ มันไม่มืด <laughs> เดินเห็นแต่ไกลค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะตัดค่ะ ดูว่ามีหนอนไหม แต่อันนี้ไก่ตัดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่เก็บได้ ตัดหมดแล้ว แต่ไม่มีหนอนค่ะ นี่ก็จะตัดดอกนี้ ขาวจั๊วะเลยค่ะ ค่ะ ไม่มีหนอนเลย เห็ดปีนี้ไม่มีหนอนค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ปีที่แล้วมีแต่หนอนเต็มค่ะ ไก่ไม่ค่อยเก็บปีที่แล้ว ปีแล้วก่อนนะคะ มีแต่หนอน ปีนี้ไม่มีหนอนค่ะ นี่ขาวจั๊วะ ไปค่ะหาต่อค่ะ เจอคู่แฝดค่ะ <laughs> เจอหูแฝดค่ะ นี่ค่ะ ต้องใช้หัววัน มีคนมาตัดค่าตรงนี้ค่ะ เต็มเลย แต่สองดอกนี้เขาไม่เห็นอาจจะเพิ่งเกิดค่ะ นี่ค่ะ วางกันอยู่ไกลๆกันค่ะ มาได้สองดอกลูกน้อยหอยสัง อีกดอกนึงอีกดอกนึงค่ะ เฮ็ดพอพึ่งไอ้นั่นเพนค่ะพอพึ่งผ่อนดินค่ะ เก็บกันทุกวันเฮ็ดโตไม่ทัน <laughs> พอรอดินเก็บรอดินเก็บค่ะ อีกหนึ่งดอกอีกหนึ่งดอก อุ๊บ มีแต่เฮ็ดห้ามๆค่ะวันนี้เฮ็ดอ่อนๆค่ะ มีแต่สวยๆ อีกดอกนึง นี่ค่ะ <laughs> บริเวณเดียวกันค่ะเต็มเลยและดอกเล็กๆอีกเยอะค่ะที่ใครไม่เก็บ นี่เดินหันมาเจอดอกนี้ค่ะอ้วนตุ๊บเลยค่ะ อยู่เป็นรากไม้ค่ะ นี่ค่ะก็จะเกิดกับรากไม้ดูเชื่อนะคะ เชื่อเต็มค่ะ ตัดค่าไม่ตัดค่าในป่าเชื่อก็อยู่ที่รากไม้แล้วค่ะ นี่ค่ะ อ้วน อีกดอกนึงค่ะอยู่คู่กัน นี่ค่ะ เก็บเห็ดวันเนียนคงจะไม่ได้ดอกใหญ่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานวันอาทิตย์เขามากันเยอะ เก็บกันเยอะเลยค่ะทั้งคนไทยทั้งฝรั่ง วันนี้ก็เลยมาเอาดอกเล็กๆค่ะ <laughs> ดอกใหญ่เขาเอาหมดแล้วค่ะ นี่ ตายแล้วอ้วน อ้วนตุ๊บค่ะ ดูดอกนี้ค่ะ ก็ไม่มีแรงเก็บเห็ดค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ซ้ำดอก แต่ดอกนี้หนาวค่ะ เปื่อย ตรงนี้อีกดอกนึงค่ะ บางดอกมันหนาวไปเองอะค่ะ อันนั้นมันแฉะน้ำนานๆ สองดอก มีแต่ดอกอ้วนๆค่ะตรงนี้ อ่อนๆอ้วนๆค่ะ มาแอบเกิดอยู่ โอ้อีกดอกนึงบังต้นไม้โอ้ยเต็มเลย บังต้นไม้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยแม่ลื่นลื่น ลื่นค่ะนี่ค่ะ นี่แหละ ขุดยากจังนั่นตรงนู้นอีกสองดอกค่ะ โอ้ยล้นล้นล้น นี่อีกดอกนึง แต่ดอกเล็กจัง เลยก็สงสารนี่เล็กๆเร่ง เอาดีไหมคะ เอาไว้มั่งค่ะ เลยมาเอาดอกนี้ดีว่าค่ะ เดินยากค่ะรากไม้เดี๋ยวยีลมค่ะ ตีลังกาโค้งโค้ง นี่ค่ะ มันจะเกิดตรงรากไม้ค่ะ ก็รากไม้แน่นนี่ค่ะเฮ็ดแน่น โอ้ย เก็บเฮ็ดเรือแตกค่ะนี่ค่ะ มันอยู่ใต้รากไม้เลยค่ะ โอ้นี่ดอกนะเมื่อกี้ก็ยังเห็นเห็ดนี่ค่ะสีขาวๆก็เลยเดินมาดูนี่ค่ะแอบอยู่อีกดอกนึงค่ะไม่เอาค่ะ แหลกเกิน แหลกเกินก็สงสาร นี่ค่ะได้3 ดอก เอา <laughs> นึกว่า ข้ากลวงค่ะ ทัก มันแตกค่ะมันร้อน อากาศร้อนช่วงก่อนนะพอได้ฝนแตก เกิดอยู่ดอกเดียวค่ะ นี่ เกิดเป็น ไหนไหนนี่ค่ะ เกิดเป็นขบวนเลยค่ะนู่นนู่น นี่นี่นี่ ดอกพอผลหญ้าค่ะ เมื่อวานยังไม่เกิดใครไม่เห็น นี่ค่ะ 1 2โอ้ 8 3 4นี่ค่ะอันนี้แหลกเกิน แหลกเกินปิดไว้ โอ้6อันนี้4 5 6เฮ็ดมันโรไกลทั้งนั้นเลยค่ะเมื่อวานก็มากันเต็มวันอาทิตย์โอ้ย ไม่มีใครเจอค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เป็นโค้ง เกิดเป็นโคลกเลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เกิดเป็นโคลกเลย6 ดอกค่ะ นี่ค่ะป่าลุงลุง เดินไปค่ะ